คนร้ายใช้อาวุธ เอ็ม สิบหก ถล่มเสี่ยยุทธนักธุรกิจร้อยล้านค้าไม้ยางพาราและอุปกรณ์ก่อสร้าง มุ่งประเด็นความขัดแย้งทางธุรกิจ เมื่อเที่ยงคืนเศษของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พันตำรวจโทปฏิภาณวิสารพนักงานสอบสวนสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรทุ่งคาโงก อำเภอเมืองจังหวัดพังงา ได้รับแจ้งว่ามีเหตุใช้อาวุธสงครามยิงถล่มกัน ที่ปากซอยโรงแต่งแร่ ตรงข้ามวัดมะปริง หมู่ สี่ บ้านปริง ตำบลนบปริง อำเภอเมืองจังหวัดพังงา จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ก่อนรุดไปตรวจสอบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรทุ่งคาโงก จำนวนหนึ่ง ถึงที่เกิดเหตุตรงจุดห่างออกไปประมาณ สิบ เมตร ตรงพื้นดินเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด ปลอก จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายธีรยุทธวิวัฒน์ทรงชัย อายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับเก้า บ้านนายหยง หมู่ แปด ตำบลลอยยู อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เจ้าของบริษัททรงชัยพาราวูดจำกัด นักธุรกิจรับซื้อไม้ยางพารา และขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ขับรถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz สีดำรุ่น S-Class ห้าศูนย์ศูนย์ เอ เอ็ม จี ทะเบียนป้ายแดง ก หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ภูเก็ต พร้อมกับผู้ติดตามจำนวนสองคน ซึ่งกลับจากทำธุระส่วนตัวในซอยแต่งแร่ และดาบตำรวจวิชัยจันเทพ อายุ สี่สิบ ปี ผบ.หมู่งานสืบสวนกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา ขับรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้ สี่ ประตู สีบลอนด์ทอง ทะเบียนป้ายแดง ช เก้าสองสามเก้า ตามมาติดๆ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีเสียงปืนดังรัวขึ้นจากด้านขวาของรถ จึงเร่งเครื่องยนต์ขับรถหลบหนีไปจอดที่ลาน หน้าที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงา ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สอง กิโลเมตร พบว่านายธีรยุทธ์ถูกกระสุนปืนเข้าที่ข้อมือขวาและเข่าขวาโดยกระสุนปืนยิงถูกรถ Mercedes-Benz จำนวน เจ็ด แห่ง ส่วนผู้ติดตาม สอง คนนั่งอยู่ในรถปลอดภัย ด้านดาบตำรวจวิชัยถูกยิงเข้าไหล่ขวา หน้าอกด้านขวา และขาขวา รถยนต์ถูกกระสุนปืนจำนวน สิบเอ็ด แห่ง ถูกกระสุนปืนยางรถระเบิด เนื่องจากเร่งความเร็วรถ ขณะที่ยางรถบดกับถนนเป็นระยะทางถึง สอง กิโลเมตร ทำให้ล้อรถพังยับเยิน ผู้บาดเจ็บทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพังงา ก่อนที่แพทย์จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลภูเก็ต ซึ่งในขณะนี้ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนได้พ้นขีดอันตรายแล้วด้านพลตำรวจตรีชลิตถิ่นธานี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงากล่าวว่า ขณะนี้ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อคอยดูแลความปลอดภัยให้กับผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มุ่งประเด็นความขัดแย้งทางธุรกิจและปัญหาเรื่องอิทธิพลในพื้นที่ ซึ่งจะได้ดำเนินการสืบสวน เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป